สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลูกแก้วในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีนะคะ วันนี้นะคะ แก้วมีรถตู้มานำเสนอกันนะคะ หลายๆคนนะคะ ติดตามช่อง YouTube ของบอยรถบ้านมาอาจจะสงสัยว่าที่บอยรถบ้านมีรถตู้ไหมนะคะ มีแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ แก้วหยิบมารีวิวให้ทุกคนชมกันแล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Hiace สองจุดห้า จี แอล ปี สองพันสิบ ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Commuter นะคะสำหรับตัว Hiace เนี่ยก็จะมีเป็นตัวเตี้ยกับตัว Commuter เนาะคันนี้นะคะก็จะเป็นตัว Commuter อย่างที่แก้วบอกไปนะคะ เลขไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ประมาณ สองแสน กิโลนะคะ เทียบกับปีรถซึ่งเป็นรถปี สองพันสิบ นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าตกเฉลี่ยใช้งานปีละประมาณ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับรถรุ่นปีเดียวกันเนี่ยบอกเลยว่าเจ้าคันนี้ใช้งานมาน้อยมากนะคะเป็นเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะคะ เจ้าของอยู่ที่อำเภอหัวหินค่ะ ใช้รับส่งนักกีฬานักท่องเที่ยวนะคะ ในสนามกอล์ฟนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าสภาพเนี่ยดีมาก สวยมากกริบมากนะคะ คันนี้มีความคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแก้วจะพาไปชมในลำดับต่อไปค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็มาในสีขาวสวยงามมากๆเลยมาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ กระจังหน้านะคะ ตกแต่งโครเมียมมาพร้อมกับชื่อรุ่นนะคะ ชื่อแบรนด์ของเขาโตโยต้าเลยนะคะ แถมคันนี้นะคะ มาในไฟหน้านะคะ ดีไซน์รูปทรงสี่เหลี่ยมด้วยเป็นไฟหน้าฮาโลเจนค่ะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ความคุ้มค่านะคะ ที่แก้วบอกไปมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ภูมิใจนำเสนอมากๆ แวะที่กระจกก่อนนะคะ คันนี้นะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นกระจกสีดำตัดกับตัวรถซึ่งเป็นสีขาวนะคะ เพิ่มความสวยงามได้อย่างดีเลย นี่เลยค่ะล้อของเขานะคะ เป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบ อยากจะบอกว่าล้อของเขาเนี่ยเป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางมิชลินค่ะ ซึ่งยางมิชลินอ่ะเป็นยางปี สองพันสิบเก้า เลย ดอกยางเนี่ยยังอยู่นะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลย บอกเลยว่าเนี่ยเขาเปลี่ยนมาให้ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ดูความสวยงามเลยนะคะ นี่ตัวรถค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไร้ริ้วรอยในการใช้งานแบบหนักๆเลยบอกเลยคันนี้นะคะ ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือไฟไหม้แน่นอนนะคะ รับประกันเลยคันนี้สวยมากๆ ใครที่กำลังมองหารถนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ หรือว่าไว้ใช้งานบริษัท ไว้ใช้งานส่วนตัวนะคะ ไว้รับส่งนักเรียนนะคะ หรือใครที่มีความประสงค์ต้องการรถตู้นะคะ ประมาณ สิบห้าสิบหก ที่นั่งนะคะ ไว้ใช้งานแก้วแนะนำเลยคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ เขาก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์รุ่น Commuter มาให้นะคะ นี่เลยสวยงามมากๆ ประตูด้านหลังนะคะ ฝาท้ายของเขาสามารถเปิดได้ค่ะ สำหรับด้านในนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเขามีเบาะที่นั่งนะคะถึงสี่แถวด้วยกันเลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ นี่สภาพดีมากทำไมเขาถึงเปิดฝาท้ายได้ เพราะว่าเบาะแถวสุดท้ายของเขาเนี่ยสามารถพับได้นั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะพับได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เขาจะมีสลักนะคะ ให้เรากดลงไปแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ สามารถพับได้แบบระนาบเลยทั้งสองฝั่งเลยค่ะเมื่อเราพับลงไปแล้วนะคะ ก็จะได้พื้นที่ในการวางของนะคะ ซึ่งสามารถวางบนนี้ได้เลย หรือว่าจะวางด้านล่างด้านใต้เบาะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเลยนะคะ เผื่อใครที่แบบมีการขนของนะคะ มีการนั่งไม่ถึง สิบ คน สิบห้า คนนะคะ สามารถพับเบาะลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะคะ ช่องกลางนะคะ เขาจะมีพื้นที่เว้นไว้ให้เราเดินมานั่งในแถวสุดท้ายนั่นเอง บอกเลยว่าเดินแบบสะดวกสบายมากนะคะ ไม่เบียดเลย เดี๋ยวแก้วจะพาเข้าไปดูนะคะ สำหรับภายในเจ้าคันนี้นะคะ ก็มาในสีเทาเลยนะคะ แบ่งเป็นสีเทาแบบเทาเข้มกับเทาอ่อนนะคะ เป็นทูโทนนั่นเอง บริเวณคอนโซลด้านหน้าของแก้วนะคะ สะอาดไร้ร่องรอยเลยนะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยคันนี้นะคะ อย่างที่แก้วบอกไปว่าเลขไมล์ของเขานะคะ อยู่ประมาณ สองแสน กว่าๆนะคะ ตอนนี้นะคะที่โชว์ขึ้นก็คือเลขไมล์คันนี้ประมาณ สองแสนหกหมื่น กว่ากิโลนะคะ ตกเฉลี่ยใช้งานปีละ สองหมื่นหกพัน กว่ากิโลนะคะ อย่างที่แก้วบอกไปว่าต่อปีเนี่ยใช้งานมาถือว่าน้อยมากนะคะ ถ้าเทียบกับรถรุ่นปีเดียวกันที่เขาใช้วิ่งกันนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ แล้วก็เป็นแอร์ระบบแมนนวลเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าบอกเลยว่าแอร์คันนี้ยังเย็นอยู่นะคะ ปรับแรงลมได้ถึง สาม ระดับเลยนะคะ แล้วก็ลมลมเย็นมากเลยจริงๆนะ คันนี้นะคะเขามาในเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นเบาะผ้าทั้งคันเลย เบาะผ้าของเขานะคะ มาในสีเทาอยากจะบอกว่าสภาพดีมากๆ อยากให้ทุกคนนะคะ เข้ามาดูกัน ถ้าดูในกล้องแล้วรู้สึกว่าเห็นไม่ชัดนะคะ บอกเลยว่าแก้วรับประกันเลยเบาะของเขาเนี่ยไม่มีรอยฉีกขาดชำรุดอะไรทั้งสิ้น เบาะสวยมาก ซึ่งบริเวณด้านหน้านะคะ สามารถนั่งได้ถึง สาม คนเลยนะคะ ผู้ขับนะคะ แล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างสามารถนั่งได้ถึง สอง คนเลย แต่ถ้าเราจะนั่งกันแค่ สอง คนนะคะ เบาะเขาสามารถพับลงมาได้นะคะ เบาะตรงกลางนี่เลย เมื่อพับลงมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของนะคะ ซึ่งสามารถวางแก้วน้ำได้ สอง ช่องนะคะ บริเวณนี้นะคะก็อาจจะสามารถวางของกินก็ได้นะคะ ของใช้จุกจิกนะคะ ตรงนี้สามารถวางได้เลย ถ้าสมมติเราไม่ต้องการให้มันเป็นที่นั่งค่ะ คันนี้นะคะเขายังมีเล่มนะคะมาให้เราด้วยค่ะ เป็นคู่มือนะคะของรถจากโตโยต้าเลยนะคะ คู่มือการใช้รถอยู่ครบนะคะ เรียบร้อยเลยและที่สำคัญค่ะ คันนี้นะคะความคุ้มค่าคือนี่เลยค่ะ เขามีพรบนะคะ จนถึงวันที่นี่เลยค่ะ สิบเจ็ด กันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอกสารครบ แถมคันนี้นะคะยังมีประกันด้วยประกันชั้นหนึ่งนะคะ จนถึงวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลย แน่นอนว่าถ้าใครซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเล่มเราก็มีเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ใครที่กำลังสนใจนะคะ อยากจะได้คันนี้นะคะไปใช้งานในเรื่องของธุรกิจนะคะ อาชีพอะไรต่างๆ บอกเลยคันนี้คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าจุคนได้ถึง สิบห้า คนเลยนะคะ เพราะว่าเขามีถึง สิบห้า ที่นั่ง ยังไม่รวมนะคะ เบาะกลางเบาะเล็กแถวหน้านั่นเองค่ะ เขามีแถวถึง สี่ แถวนะคะ จุนะคะ แถวละ สาม คน ส่วนแถวสุดท้ายนะคะ สามารถนั่งได้ถึง สี่ คนเลย มาในเบาะผ้านะคะ สีเทาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยทุกเก้าอี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเนี่ยเขา support นะคะ ไม่มีการฉีกขาดชำรุดอะไรเลยนะคะ ครบทุกตัวเลยที่สำคัญนะคะ แอร์ด้านหลังนะคะ เขาก็มีมาให้ด้วยนะคะ สามารถปรับระดับแรงลมได้นะคะ แล้วก็นี่เลย มีทุกแถวที่นั่งเลยนะคะ แอร์ถือว่าทั่วถึงมากๆ เย็นไปถึงด้านหลังแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ภายในห้องนี้นะคะ กว้างขวางมากนะคะ อย่างที่แกบอกว่าเขามีทางเดินให้นะคะ เราไม่ต้องพับเบาะนะคะ หรือว่าหลบเลยนะคะ สามารถเดินเข้าออกได้สบายมากๆเลยค่ะ ซึ่งพื้นที่นะคะกว้างขวางมากแล้วก็นั่งได้สบายไม่แออัดกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ หลายคนน่าจะอยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวแก้วนะคะ ไปสรุปราคาให้กันด้านหน้าค่ะ สำหรับเจ้า Toyota Hiace เครื่อง สองจุดห้า นะคะ ตัว จี แอล ปี สองพันสิบ คันนี้นะคะ ราคาร้านเราอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวคอมพิวเตอร์นะคะ มาในสีขาวสวยงามแบบนี้เลย ความคุ้มค่าของคันนี้นะคะ เขามียางมิชลินปี สองพันสิบเก้า มาให้นะคะ เป็นยางปีใหม่นะคะ มีเล่มพร้อมโอนเลยนะคะ แล้วก็นี่อย่างที่แก้วบอกไปนะคะ เน้นย้ำกันอีกครั้งแล้วกัน พรบคันนี้นะคะ อยู่จนถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลย และคันนี้นะคะยังมีประกันชั้นหนึ่งจนถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นเดียวกันค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหารถตู้ สิบห้า ที่นั่ง สิบหก ที่นั่งนะคะ คันนี้สามารถรองรับได้เลยนะคะ จะไปเอาไปทำอาชีพนะคะทำธุรกิจนะคะ หรือว่าจะไปรับส่งนักเรียนนะคะ บอกเลยคันนี้เนี่ยเอาอยู่มาพร้อมกับราคาน่ารักนะคะ แล้วก็เลขไมล์น้อยถ้าเทียบกับปีรถปี สองพันสิบ นะคะ ถ้าเทียบกับรถรุ่นอื่นๆ คันอื่นๆเนี่ยบอกเลยคันนี้เนี่ยไมล์น้อยมากเลยนะคะ ใครที่กำลังสนใจ แล้วก็อยากได้รถคันนี้นะคะ ไปทำมาหากินนะคะ บอกเลยว่าต้องรีบติดต่อเข้ามาที่บอยรถบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอฝากเจ้ารถตู้คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วก็ติดต่อมาในช่องทางของบอยรถบ้านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ